ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกทุกท่านนะครับ อ่ากลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับบอย พระรองนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยแปดสิบสี่ อ่าวันนี้ก็มาพบกันช่วงเช้าอีกเช่นเคยนะครับ มาพบกันช่วงเช้าอีกเช่นเคยบอย พระรองก็มีวัตถุมงคล มาให้ทุกๆท่านได้รับชมอีกเหมือนเดิมนะวันนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่นะพี่ๆ อ่าวันนี้มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เหมือนเดิมดูสวยดูชอบดูถูกใจนะครับ อ่าดูคุ้มค่าคุ้มราคาค่อย ค่อยจัดไปนะพี่ๆอ่าดูคุ้มค่าค่อยจัดไป วันนี้ก็มีมาให้ชมนิดหน่อยนะเดี๋ยวบอย พระรองมาไล่ให้ให้ชมเลยนะครับ อ่าชุดแรกเลย ชุดแรกเป็นหลวงพ่อแพรนะมีมาสองชุด อ่ามีมาสองชุดนะเหมือนกันเลย นี่ อันแรกเลยเป็นพระพุทธประธานพรครับปีหนึ่งเอ้ยปีสองห้า ปีสองห้า นิกเกิลกระไหลทองนะครับพี่ๆนี่ นิกเกิลกระไหลทองทันนะพี่ๆทันหลวงพ่อแพรทุกเหรียญเลยนะครับ เหรียญนี้เหรียญนี้ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เออแปลกดีเหมือนกันนะพี่ๆนี่เดี๋ยวส่องให้ชมเนี่ยเพิ่งเห็นพิมพ์นี้นะเป็นเหรียญธนาคารกรุงเทพจัดสร้างนะพี่ๆปีสองศูนย์นี่ปีลึกเลย ปีสองศูนย์รุ่นพิเศษนะครับธนาคารกรุงเทพจัดสร้าง อ่านี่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  สัญลักษณ์ดอกบัว อ่าอันนี้เป็นเหรียญหันข้าง มันเหมือนกันนะนิกเกิลกระไหล นิกเกิลชุบกระไหลทองนะครับ นี่ อ่านี่นะคุ้มค่าคุ้มราคาค่อยจัดไปนะพี่ๆนี่ชุดนี้ร้อยเดียวนะ อ่าชุดนี้ร้อยเดียวนะครับพี่ๆเหรียญนี้เหรียญเดียวก็เห็นเขาแบ่งกันหลายร้อยอยู่นะสองสามร้อยนะนี่สองเหรียญนี้สวยๆเลย อ่าอันนี้ชุดแรกนะ สายหลวงพ่อแพรทันทุกเหรียญนะพี่ๆทันทุกเหรียญเลย อ่าทันทุกเหรียญเลย ต่อไปชุดที่สอง ก็เหมือนกันนะ นี่อันนี้ปีสองห้านี่พระพุทธ อุ้ยแล้วก็จะมีของธนาคารกรุงเทพ นี่ เหรียญนี้จะเข้มๆหน่อยสวยๆหน่อย อ่าแล้วก็เป็นเหรียญหันข้าง นี่กระไหลทองนิกเกิลชุบกระไหลทองนะครับนี่ อ่านี่ชุดนี้ก็ร้อยเดียวพี่ๆตกเหรียญละยี่สิบห้าบาท อ่าลองดูนะเผื่อใครชอบนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะพี่ๆ เดี๋ยวเรียงไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อสลับชุดผิดนะครับ <laughs> อันนี้ชุดแรกอยู่ข้างบนชุดที่สองอยู่ข้างล่าง มาต่อมา อันนี้เป็นชุดปู่แหวนพี่ๆนี่ชุดปู่แหวน นี่อันนี้น่าจะเป็นเหรียญรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะสร้างอุโบสถ ปีหนึ่งเก้าอันนี้ทันปู่แหวนนะพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นกระไหลใหม่นะแต่สวย นี่เขาน่าจะไปทำมาใหม่นะชุบ สวยเลยเหรียญรุ่นนี้จะมีการตอกตรงนี้นะพี่ๆนี่ เออนี่ปีหนึ่งเก้าชัดเจนนะครับ ทันหลวงปู่นะพี่ๆทันหลวงปู่แหวนนะ อันนี้ก็เหรียญรุ่นเดียวกันนะแต่เหรียญนี้นี่เห็นไหม ไม่ได้ทำกระไหลนะครับนี่ ตรงนี้นี่สวยนะจมูกโด่งๆเลยพี่ๆเดิมๆนะครับ นี่ปีหนึ่งเก้า แล้วก็จะมีล็อกเก็ต อันนี้ผมไม่ทราบปีนะพี่ๆล็อกเก็ตนี่ไม่ทราบปี อ่านี่ ลองดูนะเผื่อใครชอบนะครับ อ่าหลวงปู่แหวนนะพี่ๆนี่ทันนะปี สึกว่าหลวงปู่จะเสียปี สองแปดนะ นี่ปีสองแปดเลยนี้ทันแน่นอนครับหนึ่งเก้านี่พี่ๆอ่า มีมาเป็นชุดเลยนะให้ไปสามองค์เลยเอาร้อยเดียว นี่ ลองเข้าไปดูนะพี่ๆบาง บางเว็บไซต์นี่แบ่งกันหลายร้อยนะสี่ห้าร้อยเลยนะครับเหรียญเดียวนะครับ อ่านี้บอยพระรองสามเหรียญนี้เอาร้อยเดียวนะ อ่าอะไรแล้วเอาออก แล้วก็มีอีกชุดหนึ่ง นี่ ชุดนี้จะเรียกว่าอะไรอ่ะคุ้มสุดคุ้มนะ ให้ไปหมดนี่เลยนะ ชุดหลวงพ่อคูณ นี่ เออนี่หนึ่ง สอง สามอันนี้เป็นแหนบนะนี่น่าจะหายากอยู่นะนี่ สาม สี่ ห้า นี่ไม่ขี้เหร่นะไม่ขี้เหร่นะ หก หก หกแล้ว เจ็ดนี่ก็เหมือนกันนี่เป็นแหนบนะ อ่านี่ไม่เคยเจอมาเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนี่เหรียญนี้สวยนะ สิบเอ็ด สิบสององค์พี่พี่ สิบสององค์หนึ่งร้อยบาท ชุดหลวงพ่อคูณนะครับ เออสิบสององค์หนึ่งร้อย จัดไปนะครับตกเหรียญไม่ถึงสิบบาทนะครับสิบสององค์หนึ่งร้อย เออลองดูนะนี่พระชุดก็จะหมดแล้วนะ อ่าพระชุดก็จะหมดแล้ว ต่อมานี่ นานๆจะได้คัดรูปหล่อมาให้นะพี่ๆเออนานๆจะคัดรูปหล่อมาให้พี่ๆนะครับ นี่แป้งเจิมเดิมๆนะครับแป้งรองพิมพ์เดิมๆยังอยู่ เอออันนี้เป็นรูปหล่อสมเด็จโตปีสี่ห้า วัดอินทรวิหารนะพี่ๆบางขุนพรหม พระดีพิธีใหญ่ อ่าดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อ เนื้อนวะไหม ไม่แน่ใจนะแต่ว่าสวยนะนี่ไม่ขี้เหร่นะครับ อ่าพระดีพิธีใหญ่ อ่าประมาณนี้นะครับนานๆจะได้รูปหล่อมาแบ่งพี่ๆสัก สักองค์สององค์นะเพราะเพราะว่าไม่ค่อยเจอนะครับราคาถูกๆนะ อ่าอันนี้เอาร้อยเดียวนะพี่ๆ พิธีใหญ่นะพี่ๆลองเข้าไปดูก่อนก็ได้นะครับบางเว็บไซต์นี่ เปิดเป็นพันนะ เออนี่แป้งเดิมๆนะครับ สมเด็จโตนะครับอ่าวัดอิน บางขุนพรหมเอาร้อยเดียว ปีสี่ห้านะ ต่อมาองค์ที่สองรูปหล่อเป็น รุ่นเขาเรียกรุ่นอะไรรุ่นสยบมารผู้ปราบมารนะครับนี่ เป็นหลวงพ่อสดนะครับ พระมงคลเทพมุนีพี่ๆเออเป็นรูปหล่อนิกเกิลกระไหลทองนะพี่ๆอ่าเป็นนิกเกิลนะครับ กระไหลทองสวยๆเลยนี่ อ่า นี่นี่นี่ อ่าประมาณนี้รุ่นดีนะชื่อรุ่นดีนะรุ่น พระผู้ปราบมารนะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่แน่ใจปีนะนี่ก้นก็จะประมาณนี้ เออไม่ทันหลวงพ่อยังเล่นกันหลาย หลายตังเลยนะพี่ๆรุ่นอะไรนะรุ่นแจกแม่ครัวไม่ทันก็มีนะไม่ทัน แจกแม่ครัวน่าจะหลวงพ่อน่าจะเสียศูนย์สองนะ อ่า พอสดอ่ะ มันจะมีรุ่นที่ไม่ทันอยู่แต่เล่นกันแพงเป็นบล็อกเสริม บล็อกเสริมบล็อกที่มีกากอ่ะเอออย่างนั้นก็หลายหลายตังค์นะ เอออย่างนี้เหรอบอยพ่อลองเอาร้อยเดียวนะนี่เป็นรูปหล่อนะพี่ๆอ่าลองดู เผื่อใครชอบนะครับสายวัดปากน้ำนะครับ เออลองดูนะ ต่อมารูปหล่อองค์สุดท้ายอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นอุดดูแล้วเนี่ย เป็นอุดเงินด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่ ยาขัดแดงๆยาขัดแดงๆครับเบ้าแป้งรองพิมพ์ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ศิลาเอ้ยหลวงพ่อศิลานะหลวงปู่ศิลา วัดโพนโพนประหลัดศรีสะเกษพี่พี่ เออไม่ใช่วัดไอ้นี่นะ ไม่ใช่หลวงปู่ศิลา กาฬสินธุ์นะพี่ๆอันนี้เป็นศรีสะเกษนะลูกศิษย์ในสายหลวงพ่อมุมนะ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ เออนี่สวยๆเลยนะพี่ๆเป็นรูปหล่อรุ่นแรกของท่านด้วยนะ นี่ ลูกศิษย์สายตรงเลยนะครับหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ สวยนะพี่ๆนี่เห็นไหม นี่เผื่อเผื่อมีคนรู้จักหลวงปู่นะ เออสายหลวงพ่อมุมไม่ธรรมดาเหมือนกันนะพี่ๆนี่ หล่อสวยๆเลยอันนี้ก็ร้อยเดียวนะนี่อุดกิ่ง อ่าอุดกิ่ง ลองดู อ่ากิ่งดังอยู่นะ นี่เป็นรูปแรกรูปหล่อรุ่นแรกของท่าน ร้อยเดียว แล้วก็มาองค์นี้ นี่ อันนี้เนื้อแก่น้ำมันเลยนะครับ อันนี้ผมดูเป็น นางพญาวัดราชนัดดานะพี่ๆ ปีหนึ่งสองนะครับพี่ๆลองเข้าไปเช็คข้อมูลดูก่อนก็ได้นะอันนี้สวยเลยนะ สวยเดิมๆเลยพี่ๆเป็นเนื้อแก่น้ำมันนะครับ นี่พระไม่ได้ใช้เลย ปีหนึ่งสอง จะมีทั้งลงกุและไม่ลงกุนะ เอออันนี้ผมดูดีดูสวยเลยนะครับ มี ถ้าตามข้อมูลก็มีปู่โต๊ะพ่อกวยนะครับ พ่อพิงบางประกอบพ่อหน่ายบ้านแจ้งนะมาปลุกเสกพี่ๆเนี่ย น่าใช้มากนะครับแล้วก็เป็นพระปีลึกเลยนะครับแล้วสวยด้วยนะ นี่สวยเดิมเลยนะครับผิวแทบไม่นั่นเลยนะครับนี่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  อ่านี่ใครชอบนะครับ ใครชอบนะครับจัดไปนะ ปีหนึ่งสองรู้สึกว่าหลวงพ่อกวยจะนำไปถอดพิมพ์ด้วยนะครับ รุ่นนี้นะเอาร้อยห้าสิบ พี่ๆน่าใช้มากนะครับ สวยนะ ร้อยห้าสิบนะมีองค์เดียว เออใครชอบพระเก่าๆชอบพระแนวนี้นะจัดไปนะพี่ๆนี่ ร้อยห้าสิบ ต่อมานี่มีใครรู้จักไหม พระลีลานะครับพระลีลาหลวงพ่อเกษม วัดม่วงอ่างทองนะครับ วิเศษชัยชาญ บอย พระรองได้มาสี่องค์นะนี่เจออย่างนี้ก็เช่ามานะพี่ๆเพราะว่า ไม่ใช่พระเพิ่งออกนะพระตั้งแต่ปีสามห้านะพี่ๆนี่สวยๆเลยนะครับ คนละองค์กับหลวงพ่อเกษมอยู่ลำปางนะพี่ๆอันนี้หลวงพ่อ อยู่อ่างทองนะพี่ๆ นี่ทันนะอันนี้ออกปีสามห้า รู้สึกว่าหลวงพ่อจะมรณะปี สี่สี่ ถ้าจำข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะพี่ๆอันนี้จะออกเป็นเนื้อดำนะทูโทน เออใครชอบพระสไตล์นี้นะผมมีมาสี่องค์ นี่มีมาสี่องค์เท่านั้นนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะเดี๋ยวให้ราคาเท่ากัน จำให้แม่นนะนี่องค์ที่หนึ่ง ถูกใจถูกราคาจัดไปนะพี่ๆอ่านี่มาพลองจะเขียนไว้อย่างนี้นะเผื่อกันลืมนะครับ อันนี้องค์ที่สอง อ่าองค์ที่สอง องค์นี้จะดำขึ้นมาอีกหน่อยนึง หน้าตาสวยๆเลยอันนี้องค์ที่สองนะ องค์ที่สามจะออกเป็นเนื้อ ออกเป็นดินดินเนื้อดินคล้ายๆยี่สิบห้าศตวรรษ
มีน
อ่า นี่หน้าตาจะหย่อนๆหน่อยนะครับ วิเศษชัยชาญอ่างทองอ่าชอบก่อนก็ปิดก่อนก็ได้เลือกก่อนนะครับ องค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่ เนื้อดำสวยนะ ถ้าเป็นผมผมก็เลือกเนื้อดำก่อนนะโอ้องค์นี้สวยนะนี่ องค์ที่สามน่าจะหย่อนกว่าเพื่อนนะ องค์นี้หน้าตาก็สวย
ไม่ยาก
เออลองดูองค์ที่สี่นะ เอาองค์ละร้อยพี่ๆเอาองค์ละร้อยนะครับ อ่าหลวงพ่อเกษมมีใครรู้จักหรือเปล่าวัดม่วงนะครับอ่างทองนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะเป็นพระลีลานะพี่ๆอ่าต่อมา ต่อมาจะเป็นชุด เคยไล่ไปแล้วนะแต่ว่าองค์นี้ยังไม่ได้ไล่เนี่ยเดี๋ยวผมแถม แถมไปกับหลวงพ่อพัดอันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่แสนประสันโนนะพี่ๆนี่หลังเป็นหนุมาน รันหมายเลขชัดเจนนะ นี่รอหนุมานลงยาด้วยนะครับ เออใครสายหลวงปู่แสนไม่ควรพลาดนะพี่ๆสวยนะไม่มีกล่อง อันนี้หมายเลขหนึ่งเจ็ดห้า เป็นเหรียญหล่อนะพี่ๆนี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับสวยๆเลย ลงยาแดงด้วยคล้ายๆมนพระการนะเป็นพิมพ์มนพระการ นี่น่าเก็บมากใครได้ไปนี่ไปเลี่ยมไว้นี่ สวยเลยนะนี่ หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกนะพี่ๆอ่าวัดพระรองเปิดคู่กันกับราชาพยัคฆ์หลวงพ่อพัดเนื้อชนวนนะครับ นี่นี่คู่นี้เจ็ดสิบบาทนะ เพราะว่าบอยพระรองไล่ไปแล้ว อี พี อี พี ก่อนเหลือนะ อ่า อี พี ก่อนเหลือ ก็ไม่เป็นไรนะครับเอามาเซลให้นะครับ นี่ เจ็ดสิบบาท แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อแก้วเหนือดวง นครพนมอ่าเปิดคู่กันกับ เหรียญเสมากฐินหกศูนย์หลวงพ่อเงินวัด วัดบางคลานนะออกที่วัดหลายหนองหมีพิจิตรปีหกศูนย์ อ่าคู่นี้คู่นี้ก็เจ็ดสิบบาทนะ นี่ไม่รู้พรุ่งนี้จะทันหรือเปล่านะพรุ่งนี้ไป ไปสนามด้วยนะครับถ้าอยู่ก็ยังโอเคนะถ้าถ้าไม่อยู่ก็แล้วไปนะพี่ๆอ่าถ้าทันก็ถือว่าโอเคไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็คู่นี้ ปิดตาวัดหนองกลับนี่โอ้โหวันนั้นคนแย่งกันวันนี้มามีกล่องมาด้วยไม่มีใครซื้อนะครับ นี่ อ่าไม่เป็นไรนะครับเปิดคู่กัน เปิดคู่กันกับองค์นี้ ปิดตาปลดหนี้นะครับนี่ตามนี้เลย ปู่ศิลาปู่จือปู่วนปู่สุริยันปลุกเสกอ่ะนี่คู่นี้เจ็ดสิบบาทนะไม่ได้ไล่ยาวนะเพราะว่าเคยเปิดไปแล้ว อ่าถูกใจก็ปิดไปนะครับไม่ชอบก็ผ่านไว้รายการหน้านะพี่ๆ อ่าอันนี้เป็นปู่ทิมวัดพระขาว ซองเดิมๆปู่ทิมวัดพระขาวอันนี้ก็เคยไล่ไปแล้วนะ เคยไล่ไปแล้ว นี่ สวยๆเลยนะแล้วก็เปิดคู่กันกับหลวงปู่เหรียญ นี่หลวงปู่เหรียญหนองคายนะครับ เออคู่นี้ก็เจ็ดสิบบาทนี่สวยๆเลยสวยทั้งคู่เลยนะ เนี่ยนึกว่าจะมีใครเช่าไปนะไม่มีไม่เป็นไรนะครับอุ้ย ก็เอาเอาเอาที่เราชอบเราถูกใจพี่ๆอันไหนไม่ ไม่ออกก็มาเซลอย่างนี้แหละธรรมดานะครับ อ่านี่ธรรมดานะครับไม่ออกก็มาเซลนะครับ เซลไม่ออกก็เก็บนะครับ เก็บรวบรวมไว้ อ่านี่ เจ็ดสิบบาทนะพี่ๆ อี พี นี้ก็น่าจะไล่หมดแล้วนะพระชุด ไปแล้ว อ่าไล่ครบแล้วพี่ๆ อ่าไล่ครบแล้วถูกใจรายการไหนก็ ทักหรือโทรมานะพี่ๆศูนย์ หก ห้า ห้า แปด หก สี่ เก้า สาม สองนะครับ อ่าศูนย์ หก ห้า ห้า แปด หก สี่ เก้า สาม สอง ถูกใจรายการไหนก็ทักหรือโทรมาได้เลยนะพี่ๆ อี พี นี้ก็ สิบเจ็ดนาทีพอดีบอย พระรองก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกัน อี พี หน้านะพี่ๆอ่าสำหรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับชอบถูกใจถูกราคาจัดไปพี่ๆ อี พี นี้ลาไปแล้วครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกๆท่านครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ